สวัสดีครับผม พบกับผมนิวจากช่องชีวิตไรเดอร์นะ โอเค คลิปนี้ผมขอเข้าประเด็นอย่างรวดเร็วนะครับ โดยคลิปนี้นะครับผมจะขอพูดถึง สาม ประเด็นก็คือข้อที่ หนึ่ง ร่าง Getful Damashi เนี่ยมันเก่งขนาดไหน พลังมันถึงระดับไหนอ่ะฮะ แล้วทำไมมันถึงรวมพลัง สิบห้า วีรชนแล้วมันยังกาก ข้อที่ สอง ทำไมมุเกนดามาชิถึงได้แพ้ให้กับบัคสเตอร์ที่เป็นบอสใน The Movie ทั้งๆที่จริงๆแล้วพลังอันไร้ขีดจำกัดของมุเกนดามาชิน่าจะชนะ อ่ะฮะ เดี๋ยวผมจะอธิบาย ข้อที่สาม ทฤษฎีพลังบางอย่างที่ในเรื่องไม่เคยอธิบาย แต่ว่าผมอะจับสังเกตได้ ผมขอเริ่มจากข้อแรกเลยนะครับ สิ่งที่ทาเครุใช้เนี่ยไม่ใช่ Ghost Driver นะครับ แต่ว่าเป็นชื่ออะไรวะ แป๊บหนึ่ง Icon Driver G นะครับ โดย Icon Driver G เนี่ยถูกสร้างโดยรัฐมนตรีอีดิท โดยรัฐมนตรีอีดิทเนี่ยก็เป็นนักทั้งนักวิจัย นักวางแผน blah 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 นะครับ ก็เลยหวังสร้าง Icon Driver G เนี่ยเพื่อที่จะรวบรวมพลังของวีรชนทั้ง สิบห้า อยู่ในอันเดียวกัน ผลที่ได้ก็คือสร้างสำเร็จครับ แต่ว่าพลังของ Icon Driver G เนี่ยมันยังไม่ยังไม่สามารถดึงประสิทธิภาพของวีรบุรุษได้ทั้งหมด ข้อดีเพียงอย่างเดียวของร่างนี้ก็คือสามารถ summon วีรชนออกมาช่วยสู้ได้ หรือจะเรียกได้ว่าเป็นสาย summon นั่นเอง แต่ถึงจะดึงพลังประสิทธิภาพออกมาไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็สามารถที่จะติดต่อกับ Great Eye ได้ แต่ก็มีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งก็คือกัมไมเซอร์มันขัดขวางการติดต่อกับ Great Eye นะครับ ทำให้ทาเครุไม่สามารถเข้าถึงแหล่งพลังของ Great Eye ได้ หรือไม่ก็ไม่สามารถเข้าไปขอพลังกับ Great Eye ได้ ส่วนกัมไมเซอร์คืออะไรนั้น พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ครับว่าอยากรู้จังเลยครับ อะไรประมาณนี้ สัก ห้า คอมเมนต์หรือ สิบ คอมเมนต์เนี่ย ผมอาจจะ เอออาจจะทำให้ก็ได้นะ ข้อที่สอง มุเกนดามาชิทำไมถึงแพ้ให้กับ เอ่อ เจ้าตัวร้ายใน ในเรื่องอะนะ ใน The Movie อย่างแรกเลย ทาเครุในตอนนั้นเป็น เป็นร่างคนครับ หรือจะพูดง่ายๆก็คือมีกายเนื้อเป็นของตัวเอง ไม่ใช่ผี ในทางความเชื่อเนี่ยจะเรียกร่างผีว่ากายละเอียดนะครับ คือเป็นจิตอะไรประมาณนั้น แล้วไอ้ร่างกายละเอียดเนี่ยมันมีข้อดียังไง มันมีข้อดีก็คือไม่หิวไม่เหนื่อยไม่เจ็บ เอาง่ายๆก็คือมันมันเจ็บยากมากครับ เพราะมันเป็นวิญญาณอะ เออ การที่วิญญาณโดนต่อยจนเจ็บอะ คุณคิดสภาพดิ มันเป็นต้องโดนต่อยขนาดไหนถึงจะเจ็บอะ เออ มันทำให้ตัวละครอึดขึ้นแท้งได้ แล้วก็เฉลยว่าทำไมเนโคมถึงสู้กับสเปกเตอร์กับ Ghost ได้ ทั้งๆที่แต่จริงๆมันก็มี plot hole อยู่ก็คือสเปกเตอร์มันก็เป็นร่างกายทิพย์เหมือนกัน ร่างมุเกนดามาชิเนี่ยพึ่งพลังอารมณ์ของทาเครุ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ถึงแม้ทาเครุจะไม่ได้รู้สึกทั้งอารมณ์ทั้งห้าแบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ stat ก็สูงกว่าเกตฟูดามาชิก็จริง แต่ว่าถ้าอยากจะเก่งมากกว่านี้มันจะต้องเข้าถึงอารมณ์ทั้งห้า เช่นโกรธ เศร้า เสียสละ อดทน ร้องไห้ อะไรประมาณมั้ง คืออารมณ์ทั้งห้าที่ที่พอจะนึกออกอะและนี่ก็คือสาเหตุที่ผมพยายามจะแถให้ได้ว่าแบบมุเกนดามาชิเนี่ยมันถึง กากนะ แล้วก็มาต่อที่ข้อสามครับ คุณเคยสังเกตไหมว่าใน The Movie Genesis ของ Drive กับ Ghost เนี่ย มีอะไร มีบางอย่างที่แปลกประหลาดอย่างหนึ่ง
Buongiorno! Buonasera! Grazie! Nessuno può sfuggire dal destino scelto. Rimane solo il risultato.
อันนี้มุกครับมุกเข้าประเด็นละ นั่นก็คือการที่เอาสามบุคคลสำคัญจากยุคนั้นๆมารวมกัน คนแรกเลย ลีโอนาร์โด ดาวินชี บุรุษที่มีความอัจฉริยะมากที่สุดคนหนึ่งของโลก ไมเคิลแองเจโล สุดยอดสถาปนิกผู้ที่เคยสร้างสถาปัตยกรรมชิ้นเอกของโลก ในยุคฟื้นฟูศิลปะวิทยาการ ราฟาเอล ศิลปินอายุน้อยที่ไล่ตามสองผู้ยิ่งใหญ่แห่งยุค แล้วก็มีผลงานที่ไม่แพ้สองผู้ยิ่งใหญ่เลย ถึงจะได้วีรชนที่โด่งดังมาเป็นศัตรูนะครับ แต่ก็ฝีมือพวกนี้ก็กากอยู่ดี โดยเฉพาะราฟาเอลกับไมเคิลแองเจโลเนี่ยโดนกำจัดได้อย่างง่ายดาย แต่ว่าเมื่อทั้งสามได้รวมร่างกันเนี่ย ก็เกิดพลังอันมหาศาลที่เยอะมากๆ เยอะแบบเยอะกว่าเดิมหลายเท่าอย่างกับโกคูกับเบจิต้าฟิวชั่นกันเลย อ่ะฮะ ให้จำตรงนี้เอาไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเล่าต่อละ ต่อจากนั้นใน Kamen Rider Ghost ปะทะ Kamen Rider Ex-Aid เราจะเห็นว่า Ghost ได้ร่างเสริมสุดยอดอันใหม่ นั่นก็คือร่างเทงกะโทอิสึ โดยชื่อนี้มีความหมายว่าการรวมประเทศเป็นหนึ่ง หรือความสามัคคีก็ได้เท่าที่ผมไปหามา โดยร่างนี้ก็จะประกอบไปด้วย ผู้ที่ได้ชื่อว่าปีศาจแห่งยุคเซนโกคุ ผู้มีเป้าหมายที่จะครอบครองเกาะประเทศญี่ปุ่นให้เป็นหนึ่ง โอดะโนมุนากะ คนที่สอง โทโยโทมิ ฮิเดโยชิ ผู้ที่สานต่อเจตนารมณ์ของโนมุนากะ และสร้างกฎระเบียบแบบแผนให้เป็นหนึ่ง คนที่สาม โตกุกาวะ อิเอยาสุ บุรุษที่รวบรวมประเทศให้เป็นหนึ่งได้อย่างแท้จริง คือผมชอบไอเดียนะ ไอเดียที่เอาสามคนหรือจะอะไรก็แล้วแต่แห่งยุคมารวมกันเนี่ย ดันมาโชว์เก่งกว่าร่างสุดยอดได้ยังไง แหม เกินหน้าเกินตาจริงๆ แล้วก็อย่างที่ผมเคยบอกไป ถ้าเกตฟูดามาชิใช้พลังได้อย่างแท้จริงเนี่ย โกสจะเก่งแบบโคตรเวอร์ เพราะขนาดแค่สามวีรชนมารวมกันเป็นหนึ่งเนี่ย มันยังเก่งขนาดนี้ แล้วถ้าแม่งเอาทุกยุคทุกสมัยมารวมกันมันจะขนาดไหนอ่ะ คุณคิดดู มันใช้พลังได้ไม่เต็มที่ เอาแล้วนะครับ ก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าใครมีข้อติชมหรือมีทฤษฎีอะไรมากกว่านี้ก็มาบอกกันได้นะครับ